สวัสดีครับตอนเช้าครับตอนนี้ประมาณ
เฮ้ย แล้วจะมาสั่นทำไม
ตี 5 ไม่รู้ว่าพี่นัทมาลื้ออะไรในห้อง
หรือเสื้อผ้าพี่เพชร หาเสื้อพี่เพชร
เอา หนาวไหมเนี่ย
หาเสื้อ ไม่หนาวเลย
เฮ้ย
ปิดแอร์ปิดแอร์ปิดแอร์
ปิดแอร์แล้วเนี่ยตอนนี้ทุกคน11 องศานะครับตอนนี้
เออ
โอ้โห
นี่พี่ใส่ตัวนี้ดีกว่าหนา
หนาวมาก โอ้ยทำไมต้องสั่นด้วย
หนาว
อันนี้เสื้ออะไรเนี่ย
เสื้อเพชร เสื้อเพชรใส่
อ้าวแล้วเสื้อยาวเนาะ
เสื้อแขนยาวอยู่ข้างบน
พี่ไม่ใส่เสื้อยาว
นี่ไง นี่ไง
โอ้ยอยู่คือบางเนี่ย
เอ้ยข้างบนมีอีกตัว
มา ไว้มาเลย
ไป แต่สุด
ตื่นก่อนหมู่เลย
ตื่นกันหมู่ วัวย่านก็บอกให้ไป
ตอนนี้ทุกคนตื่นแล้วนะฮะ
โอ้โห
หนาวเลย
เย็น ไอ้เสื้อน้อยไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้เริ่มแจ้งแล้วทุกคน
รถไปไหนวะ
เริ่มสว่างแล้ว ตอนนี้คุณติวกำลังอยู่ในห้องน้ำนะครับ หนาวแล้วเนี่ย บรรยากาศยามเช้าทุกคนอุ้ยหนาวอีกแล้ว โอ้แต่ไฟเขาก็ทนอยู่แล้วล่ะ
ไปดังไฟในรถกันเถอะ ดังไฟในรถกัน
ขึ้นแล้วก็อุ่นแล้ว เอาผ้าห่มไปด้วยผ้าห่มบางๆนั่นนะ โอ้ยห่มรถ โกกินะทุกคน กิกิ
กิ
อ่ะคือถอดเสื้ออะไรลูก นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เขาเรียก
คือถอดเสื้อแล้ว
เอ๊ะได้ ความอุ่นแล้วเบียร์ นี่
หนอใส่หมวก ต้นซากุระเรา ก็คือได้เลย ซากุระ เช้า หนาวมาก อุ้ยหนาว ตัวนี้บอกเราเบียร์มาใส่เสื้อแขนยาวเนี่ยครับ ไอ้นกวะนะ โมแมน
นี่ อาเพที่
แม่นสถานคอน้ำ แต่เสือยาวว่าใส่เสือยาวนะ ลืมเลยนะ โอ้น้ำย่อยครับทุกคน ย่อยมาจากนี่ จาก ไม้ไผ่นะครับ หนาวมาก ก็พร้อมเดินทางแล้ว เฮ้ย ต้นไม้ กิ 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 อ๋อ โอ้ มาไกลเลย
ถอดเสื้อออกแล้วนั่น
เล็ก เล็ก กิ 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 เฮ็ดหยังน่ะ กินหยังน่ะ นี่คือเริ่มฝึกมาอยู่นอกบ้านมานี่ กิ ไปแล้ว ออกแล้ว หาแนวเล่นแล้ว
ใส่เสื้อ เสื้อออกที่หลังเสื้อ
หนาวติ๋ว โอ้ย ตอนนี้ทุกคนดูน้ำค้าง โอ้ ปากมีควันเปล่าแม่
พี่เพชรอะ
เพชรอยู่ในครัว
ไปจ้างไฟผิงอะบ้า ฮะ ต้มน้ำร้อนแล้ว
น้ำครับ เอาทุกคน นี่เบียร์ขออนุญาตอาบน้ำไปได้พี่น้องนะฮะ เดี๋ยวเจอใหม่ วันนี้จะถ่ายคลิปให้ดูนะครับนะ วันนี้เดี๋ยวไปเอาบุญกันนะพี่น้องเด้อนะครับผม ทุกคนดู มีน้ำอะไรไหมในยอดนี่ ยอดไผ่
เพชรเอาเสื้อในครัวตัวเองมาด้วยนะ
เป็นน้ำแข็งเลยนะมัน เอา เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ